เสียงอ่านจากเพจ Dungtrin วันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ เนื้อหา ในอานาปานสติสูตร พระพุทธเจ้าตรัสให้ผู้ฝึกเข้าที่วิเวกแล้วนั่งคู้บัลลังก์ในวงเล็บ งอเข่าซ้อนกัน ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ในวงเล็บไม่ได้กะเกณฑ์ให้วางมือซ้อนมือ ซึ่งอาจทำให้หลายคนไหล่ห่อหายใจติดขัด จากนั้นจึงให้มีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า ในวงเล็บ รู้ลมหายใจออกก่อน ร่างกายผ่อนคลายกว่าที่จะเกร็งตัวหายใจเข้า หากใครทำตามนั้นก็จะทราบว่าการนั่งคอตั้งหลังตรงทำให้รู้อิริยาบถนั่งเป็นหลักตั้ง จากนั้นจึงค่อยรู้ว่าร่างนั้นนั่งถึงจังหวะลากลมเข้าหรือระบายลมออก หากลองผิดลองถูกนานปี ทั้งแบบขึ้นต้นมาจ้องเอาจ้องเอา กับทั้งแบบมีสติรู้อิริยาบถก่อน จะพบว่าจุดตั้งต้นสำคัญมาก แทบเรียกได้ว่าถ้าตั้งต้นผิดจิตก็ผิดแต่แรก คนเราเมื่อถูกสั่งให้รู้ลมหายใจก็จะมีอัตโนมัติผิดๆเหมือนๆกันหมด คือทุ่มจิตเข้าใส่ลมหายใจดื้อๆ หรือจี้ใจเข้ารู้จุดกระทบคับแคบ ซึ่งยากที่จิตจะเปิดกว้างและตั้งเต็ม ในอิริยาบถทั่วไปเพื่อรู้ความเป็นกายที่คอตั้งหลังตรงทั่วพร้อม อุบายง่ายๆแค่สำรวจว่าฝ่าเท้าเกร็งไหม ฝ่ามือเกร็งไหม ทั่วใบหน้าตึงไหม คุณจะพบว่าเมื่อสามจุดนี้ผ่อนคลายจะเกิดความสบายทั่วร่างและรับรู้อิริยาบถในท่าที่กำลังเป็นอยู่ เต็มตัวขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง อย่างน้อยเป็นชั่วขณะที่นานพอจะเริ่มมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างถูกต้องได้ รู้อย่างถูกต้องนานไปใจก็นิ่ง เหมือนสามารถเห็นได้ง่ายๆว่าความฟุ้งซ่านเหมือนน้ำขุ่นที่ถูกเขย่าอยู่ในแก้ว ไม่เห็นต้องเดือดเนื้อร้อนใจ พอเลิกเขย่าก็สงบนิ่งใสสะอาดไม่เห็นต้องดีใจ ที่ตรงนั้นคุณค่อยเข้าถึงเป้าของอานาปานสติ คือ เห็นว่าลมหายใจ เข้าออกไม่เที่ยง เข้าแล้วต้องออก ออกแล้วต้องเข้า ไม่เคยซ้ำลมเดิม เป็นสุขสงัดอันเกิดจาก การ ระงับความกวัดแกว่งทางกายก็ไม่เที่ยง กายผ่อนคลายไม่นานเดี๋ยวก็เกร็งใหม่ และแม้จิตสงบก็ไม่เที่ยง เดี๋ยว เหมือนน้ำในแก้วถูกเขย่าใหม่ ตามรอบอันเป็นธรรมดาของจิตที่ยังไม่เสถียร ถ้ารู้อิริยาบถถูก ก็ตั้งจิตรู้สึกถึงลมหายใจถูก และถ้ารู้ลมหายใจถูก ก็จะรู้ไปถึงอิริยาบถด้วยเสมอ รู้แบบนั้นแหละจะพาไปเห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนของกายใจ